เอาละครับตอนนี้เป็นเวลานะครับตีสี่ครับผมใช่แล้ว <laughs> พึ่งตรงพึ่งตัดอะไรเกี่ยวกับ Poppy Playtime Chapter ห้านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาแวะหาตัวไปประมูลไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> หาตัวนะครับเฮ้ยมันมีอะไรอัปเดตตอนตีสามครึ่งด้วยครับเพราะว่าวันนี้คือคืนวันพุธนะฮะเพราะฉะนั้นใครยืนอยู่นั้น <laughs> ใครนุผีตอนแรกโอ้ยโอ้ยเขาพูดอะไร for everyone นะใครที่แบบ อ่าเข้ามาแล้วเนี่ยอ่าคุณรู้ไหมว่าฉันกำลังจะพูดว่าอะไรอ่ะไม่รู้เลยครับที่รู้คืออันนี้อะไรเนี่ย <laughs> เทดดี้ภาษาเอาล่ะพูดว่า Sora shut out เอ่อ end sub join the community server อีกแล้วอ่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเราจะบินเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมันบินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันมันติดหัวเมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อยครับทุกคน อย่าบอกนะบักเราโอ้ไม่นะจีจี โอ้จีจีเนี่ยติดหัวแล้วโอ้ <laughs> วิ่งข้างบนไม่ได้แล้ว โอ้โหไม่นะโอ้โหกำลังมันเลย <laughs> บักแบบกำลังเพลินเลยนะทุกคนนะตอนนี้ไม่ได้แล้ววันนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับอยากจะมาแจ้งข่าวว่า เราติดบันไดนะครับ เรียกกู้ภัยด้วย <laughs> อะไรเดี๋ยวไม่ใช่ Poppy Playtime นะครับ chapter ห้าหลังจากลงคลิปนี้เสร็จก็น่าจะบ่ายสามครึ่งนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมี stream กันสักห้าโมงเย็นแล้วกันนะห้าหกโมงเย็นนะครับฝากหน่อยแล้วกันนะครับเข้ามาแจมๆกันได้นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราเข้ามาในอัปเดตนี้เพื่อครับผมนับเวลาของ V eSport ไหนดูดิอัปเกรดอันนี้ครับกระโดดมาเยอะนะ <laughs> ไม่ต้องกลัวอะไรพวกงูพวกนี้เนี่ยโอ้โหอ้าว <laughs> โดนได้ไงเนี่ยเขาแจกอะไรอะรอบนี้ รอบนี้ตัวใหม่ปะโอ้ตัวอะไรอะน้องอีเหวา สวัสดีครับน้องอีเหวาโอ้ secret เองเหรอโอ้ยเหวาไป ลาก่อนอีเหวาอืม <laughs> ลาก่อนมีตัวหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าน้องนูฟ Infinity นะครับ <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้เราจะหาได้ไหมวันนี้นะครับทุกคนก็เลยอ่ะแวะมาหน่อยนะครับไหนๆก็แบบอ่า ดบกาแฟมาแล้วนะครับไม่ได้นอนนอนไม่หลับนะทุกคนก็เลยเข้ามาแจมแจมเกมนี้หน่อยเดี๋ยวผมจะพยายามหาเจ้านูบตัวนี้แต่ว่าเป็นระดับ Infinity ว้า <laughs> เก่งที่สุดในเกม อะไรเนี่ยมันมีตัวอะไรแบบนั้นด้วยนะทุกคนมันมีมันมีจริงทุกคนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะหาเจอแต่ก็ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าจะเป็นอะไรนะ Trading Plaza นะทุกคนเนาะโอเคแต่ว่าคงจะไม่กินเวลาทุกคนมากนะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีอะไรนะมีอัปเดตใหม่ที่โอ้บักไม่ได้แล้ว <laughs> เสียดายเสียใจมากทุกคนแล้วก็อ่ะอันนี้อันนี้เนี่ยสปริงสปริงจริงๆตอนนี้คือผมอยากเล่น Poppy Playtime มากนะครับ <laughs> แต่ว่ารอเล่นกับทุกคนดีกว่าเนาะเนี่ยไม่งั้นเล่นคนเดียวก็เหงาๆนะฮะเดี๋ยว stream เล่นกันทุกคนดีกว่า นะฮะโอเคประมาณนี้เจอกันตอนห้าโมงเย็นนะครับส่วนตอนนี้คือบินไม่ได้ใช่ไหมบินไม่ได้จริงๆทุกคนไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนเชียวเนี่ย ก็บินไม่ได้เนี่ย จี จี เรียบร้อย <laughs> โอ้โหไม่บักเราโอ้ไม่เป็นไร เหลือการกระโดดอยู่โอ้ย ขอแข่งสักรอบนึงแล้วกันนะครับทุกคนไม่ น เฮ้ย มีโอ้ เดี๋ยวนะแมงกะพรุนเลยเหรอ <laughs> อันนี้มัน Celestial ที่เก่งมากนะทุกคนเนาะ แมงกะพรุนไปแล้วอ่ะ หมดเวลาแล้ว อ่า ตอนนี้มีคนเล่นอยู่สองล้าน อะตีสี่เนี่ยนะ ว้า <laughs> พวกคุณพร้อมหรือยัง ผมผมพร้อมตั้งแต่ ผมยังไม่ได้เข้าเกมเนี้ยผมพร้อม <laughs> ผมพร้อมมากสองล้านคนเลย <laughs> น่าจะแบบคนต่างชาติทุกคนน่าจะไฮน่าดู ก็คือน่าจะ top หนึ่งของเกมตอนนี้ครับ ใช่ครับ <laughs> อันดับหนึ่งของ Roblox ครับแบบนี้ตอนนี้ เดี๋ยวนะ อะไรตกมาจากฟ้า วะ วะ <laughs> What is that? What is that? โอ้โห เดี๋ยวพายุล้อนี้ นี่อะไรครับกาแล็กซี่เดี๋ยวทุกคน ผมว่ามันต้อง มันต้องมีอะไรครับ เราจะต้องเจอความลับเป็นคนแรกให้ได้ครับทุกคน ดี วาย ดี วาย ดี วาย Lucky Box ลองถือดู ติดไหม มันมีระเบิดลงมาปะ อยู่นี่ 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ระดับ อ่าแป๊บหนึ่งนะมันเป็นระดับ Legendary หรอ แต่ว่าติดเป็นในนี่ครับ What? <laughs> เดี๋ยวนะสามสิบกาแล็กซี่นี่คืออะไรอ่ะ เก็บก่อน เก็บก่อนทุกคน เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน สามสิบกาแล็กซี่ <laughs> เนี่ยสิบสองกาแล็กซี่คืออะไรอ่ะ ทำเงินก่อน อ่ะเก็บมา เก็บมา <laughs> เก็บมาทำเงินก่อนเลยครับอืม What? <laughs> สิบสิบสองกาแล็กซี่ต่อวิ What is that? มันคืออะไรอ่ะ หมดยังหมดยังหมดแล้ว โอ้นี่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 อีกตัวหนึ่ง สิบสองกาแล็กซี่ครับ เนี่ย <laughs> มันคืออะไรอ่ะทำไมถึงทำได้สิบสองกาแล็กเนี่ย ผมมีกาแล็กซี่สามร้อย คุณต้องการเพิ่มไหมเอาอีกเอาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แล้วนี่อ๋ออะไรนี่น้องเขียว โอ้โห iuccc Shop โอ้โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยเขียวขอบคุณมากเลยจับมือหน่อยได้ไหม <laughs> แดงกับเขียว โอ้โห ร้านเราเองนะครับทุกคนฝ่ายหน่อยแล้วกันเล่นตุ้ยตัวอะไรดิ <laughs> ถ้าเป็นตัวเทพนี่บอกได้เลยนะครับ ว่าเข้าร้านเราแน่นอนนะครับ <laughs> อ่าต้องการกาแล็กซี่เพิ่มหรือเปล่าอ่ะมันคืออะไรอ่ะ <laughs> ทำไมอยู่ๆก็ได้กาแล็กซี่ครับ โอ้ดีนะที่เก็บมาโอ้เมื่อกี้ตาดีจัดโอ้ยนึกว่าอัปเดตนี้จะไม่มีอะไรนะครับตีสามไงทุกคนบ้านเรานี่คือมันดูเหมือนจะไม่มีอะไร คิดว่าจะมากินเวลาชีวิตเราเล่นๆเฮ้ยมันมีอะไรน่าสนใจ เนี่ยที่จะไปประมูล <laughs> อีกแล้วอ่ะเอาไปจะเอาไปขายอย่างเดียวเลยหรือไงเนี่ยเอาไปนว่านะครับมันคือตัวใหม่อ่ะอู้ โอ้โหสิบสองวินี่สามสิบต่อวิหูยมันคืออะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้คืออะไรอุ้ย up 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 ได้ปะ up แล้วเพิ่มปะ เพิ่มหรือเปล่า เพิ่มกี่โมงเนี่ย ถ้าเรา up เต็ม โอ้โหเดี๋ยวเวลาปวดนิ้ว ปวดนิ้วแมนปวดนิ้ว อืมเผื่อบางทีเขาจะเพิ่มนะทุกคน only get their traits from special event อ๋อก็คือ event special เท่านั้นนะทุกคนนะ โอเค โอ้เราโชคดีจัง โอเค เงินเรายังไม่ลดนะทุกคนเนาะ เริ่มลดแล้ว โอเค ไหวอยู่ นะฮะ โอ้เขาเขาพิมพ์อะไรมา ไหนทำเงินเยอะขึ้นไหม ได้ทีละ <laughs> หกสิบ เท่าเดิม โอ้พออะไร โอเค ทุกคนไม่ได้เพิ่มเกี่ยวกับเลเวลครับ also generate อ่า currency เฮ้ย ก็คือเหรียญใหม่เหรอ เนี่ยทุกคนดู เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเงินผมเพิ่มเรื่อยๆอะวะ Galaxy Trade Galaxy Storm Generate Galaxy Coin และ Galaxy Coin เอาไว้ทำอะไรครับพี่ <laughs> มันคือดูทุกคน เหรียญผมขึ้นไม่จำกัดอะผมโป เฮ้ย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งแบน อย่าเพิ่งแบน ใจเย็นก่อน ห้ามกดรายงาน ช่องเรานะครับ มันคืออะไร <laughs> ผมทำบั๊กอะไรลงไปอีกแล้ว นะครับ trade แต่ละอ่า honor to collect them นะครับ พี่นอ พี่นอคือใครเนี่ย พี่นอ ใครคือนอครับ พี่นอหนูอะ Lucky we have the trade อ๋อ trading bazaar to help with that นะครับ coming very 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 soon ก็คือเหมือนเอาไว้ใช้ใน trading bazaar อะไรอย่างเงี้ยเหรอ What <laughs> What is that แล้วในตอนนี้คือมันขึ้นไม่หยุดเลยทุกคน เอ้า เอากาแล็กซี่เราหยุดไม่อยู่แล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ถ้าคุณสามารถคูณ trade ได้ per brainrot เนี่ยคุณสามารถคูณ brainrot per brainrot ได้นะฮะ ซึ่งหนึ่ง brainrot เนี่ยจะได้รับนะครับ all kind of uh, different นะครับ results โอเค so with that all set จริงเหรอ <laughs> คือประมาณว่าอ่าอ่าอย่างแรกคือยังไงมันคือของหายากอยู่แล้วเอาละฉันควรจะเสกมันเพิ่มไหมเอ้ยเอาเอาเอามาอีก <laughs> เอาอีกได้เลยครับ spam W Galaxy เหมือนจะเอาไว้ใช้ในแบบ Trading Plaza นะครับอะไรก็แล้วแต่นะทุกคน แล้วก็เป็นของหายากด้วยโอ้โหโอเค เดี๋ยวรอเขาใหม่สักรอบหนึ่งทุกคน <laughs> เท่ดีนะ เออเออเออไม่รู้เอาไว้ทำอะไรได้นะประมูลได้ <laughs> อีกแล้วอ่ะโอ้โหโทษทีอะไรก็ประมูลเนี่ยอะไรก็เป็นเงินเป็นทองใช่ไหมก็ดีนะครับทุกคนถ้าเป็นสิ่งนั้นเนี่ยมันจะได้แบบ เอฟ ซี ช่องเราจะได้รับรู้ข่าวสารนะครับ <laughs> นะครับก่อนใครเพื่อนนะครับในการที่จะทำมันนี่นะครับเออเป็นไงนะครับโอ้อยู่ในช่องเราเนี่ย เอฟ ซี หวานเจี๊ยบแน่นอนใครทำอะไรหน้าบ้านเมื่อกี้ Remember นะครับคุณ only chance to get โอเคโอเคนี่เป็นโอกาสเดียวโอกาสหายากครับที่จะได้เอา ก็คือแบบเป็น special ใช่ไหมเป็น special เป็น specific นะครับอ่าอีเวนต์ก็คือเป็นอีเวนต์ที่ ADMIN เสกเท่านั้นเฮ้ย <laughs> เป็นตัวหายากจัดเนี่ยครับโอ้โหนี่แม่บอกแล้วว่า เอฟ ซี เราเนี่ย ข่าวสารนี่คือเต็มอ่ะบอกเลยว่าผมเนี่ยอ่าก็เรียกได้ว่าหาข่าวสารข่าวสารเนี่ยอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับทันยุคทันสมัย and you can mutate อะไรนะ <laughs> ลืมอ่านเลยทำไมไปไวจังนะครับ and you excited for acid rain now ฮะคุณตื่นเต้นกับ acid เฮ้ย เดี๋ยวนะ สามารถเอาไปติดสถานะได้ด้วยเหรอ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันทำอะไรได้เนี่ยบอกเลยว่าข้าวสารของ เอฟ ซี เราเนี่ย ผมจะต้องให้ทุกคนรู้เนี่ยว่าสามารถ make money ได้หรือเปล่าเนี่ย อาลาเพื่อนของคุณพร้อมหรือยังโอ้เพื่อนผมกับผมพร้อมตั้งแต่ชาติที่ยังไม่มีพะโล้เกิดขึ้นมาเลยครับโอเคเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคโอเค <laughs> มาแล้วอันนี้ติดกาแล็กซี่ครับทุกคนยกเลยครับ <laughs> กลับบ้านก่อนเลยครับโอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เจ็ดครับอันนี้เจ็ดบ้านเต็ม What is that Why บ้านเต็มอ่ะโบ โบอย่าเพิ่งบ้านเต็มครับโบโอโอโอนี่นี่นี่ทุกคนมาเต้โอ เป็น mystical ครับแอร์ได้ปุ๊บเอามาใส่บ้านเลยก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว สี่เก้าครับตัวนี้เป็น secret เป็น cosmic ครับ <laughs> เป็น cosmic อันนี้ rare โอ้โหพื้นที่เต็ม สงสัยผมต้องไปนี่แหละ ไปทำพื้นที่ให้ไม่เต็มแล้วทุกคนโอเคมาใส่บ้านก่อนเหลือนาทีอีกสี่วิสี่วิสี่วิ ขอขอตัวเด็ดๆเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ตัวนี้ยี่สิบสี่อ่ะเอามาก่อนเอามาก่อน <laughs> ได้ตัวไหนเอาหมดอะตอนนี้โอเคโอ้โหได้มาเพิ่มครับโอ้โหตอนนี้คือผมมีแต่ดีวายอ่ะ โอ้โห ดีวายหมดเลยอ่ะ ขายบ่ได้นะนี้โอ้โหดีวายทั้งบ้านครับตอนนี้โอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนี่ยทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อด้วยครับต้องการแจกอย่างด่วนแล้วตอนนี้ต้องแจก Celestial แจก Infinity แจกหมดแล้วครับตอนนี้โอเคขอบคุณมากเลยครับที่ยังรับอยู่ <laughs> โอ้กระเป๋าโอ้โหจุจัดครับตอนนี้อ๋อเมื่อไหร่ที่กาแล็กซี่เกิดนะครับเอ่อดาวตกเนี่ยจะชนนะครับอ่า brainrot แล้ว brainrot จะกลายเป็นกาแล็กซี่อ๋อเข้าใจแล้วโอ้โหแล้วก็เสกด้วย บางทีก็เสกแล้วก็ชนแล้วก็ให้เป็นด้วยอุ้ยดีนะเนี่ย อะไรเพราะว่าที่ชั้นบนเนี่ยเพราะว่าอยากให้คุณเข้าใจในฟีเจอร์ใหม่น่ะ อ่าก็คือระบบใหม่นั่นเองอืมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้มีแต่ฝนตกนะครับอ่าพี่คาปูตรงนี้ครับอ่า <laughs> มีตัวเทพๆเพียบนะครับทุกคนแต่นี่คือเป็น secret นะครับโอ้หยิบไม่ทันแต่ก็ไม่เอานะ <laughs> ต้องมาแบบ Infinity เลยแก <laughs> ตัวใหม่เลยแกนะครับพิคาบู cosmic รอบนี้อ่าไม่เอา Celestial in Uncommon โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น่าสนใจ นี่ไงเจ้าช้างตัวนี้ไม่เคยมีทุกคน โอ้ไม่ได้ <laughs> เพื่อนเอาไปแล้ว Celestial and Secret โอเค Secret ตุงตุงตุง Secret มาแล้วครับนี่ไงช้างตัวนี้เย้มันดูตัวใหญ่ๆนะช้างตัวนี้โอเคได้ช้างตัวใหม่มาเอ้ยเดี๋ยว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 มาแล้วเหรอโว้ว <laughs> มาตอนไหนเนี่ยโอ้ย้าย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 เร็วเข้าเร็วเข้านี่ไงเจ้าตัว Secret ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวนึงเป็นนี่เหนียวตัวนี้ด้วยตัวนี้คืออะไรไม่รู้อ่าเก็บมาก่อนเอ้ยเอ้ยตัวนี้ตรงนี้ โอ้เป็น epic ครับทุกคนเฮ้ยโอเค ตัวนี้เป็น noob เหรอ <laughs> noob ไม่เอาสิ อันนี้ legendary อ่ะ legendary เอาไหมอ่ะ ก็ก็โอเคนะอ่ะไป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 ไหนแล้วแป๊บนึงนะ เอาเฮ้ยเดี๋ยว โอเค อ่ากลับบ้านก่อนสองตัวนี้ โอเคครับ ผมขายตัวไปเยอะ เพราะฉะนั้นขอตัวเทพๆ ไปแล้วอ๋อได้แค่นี้ครับ ใช่ เดี๋ยวเอามาใส่แทนก่อนแล้วกัน ขอบคุณนะที่เข้ามาวันนี้ อุ้ย เขาจะไปแล้วครับ เซเลสเซเลสเดี๋ยวพี่พี่พี่มาพร้อมกันนี่ผมเล่นไม่ทันพี่ พี่ <laughs> ดูพี่ เอาอันนี้ไม่ใช่ฟ้าผ่า เอาไปแล้ว แล้วนี่อะไรนี่ นี่นะ <laughs> แต่ infinity มันเต็มเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย โอเค เก็บไอ้มาเตโอตัวนี้ดีกว่า นี่ โอเค เก็บอีกตัวนึงครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ รักพวกคุณทุกคนมากเลยนะอุ้ยเกเรเลยเอาไปสิบเต็มสิบเนี่ยครับความเกเร ขอให้เป็นวันหยุดที่ดีนะ ขอบคุณครับ <laughs> โอเค งั้นก็ผมก็ไปหยุดแล้วนะครับ <laughs> เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับ